หญ้างามพี่น้องเอ้ยหญ้างาม พามากินหญ้า แล้วเพิ่นบ่กินให้ เลยว่าสิมาเกี่ยวหญ้าให้ เกี่ยวหญ้าให้กินลองเบิ่งเพิ่นสิกินให้บ่ เพิ่นสิกินให้บ่น้อเนี่ยเนาะ มาสิลองเกี่ยวให้เบิ่ง ถ้าขี้กินหรือปล่อยกินเพิ่นบ่กิน นี่แล้วปล่อยไว้ก็ยืนถ่าอยู่สิล่ะ เล่นดิน แล้วแต่เพิ่น เพิ่นบ่กินก็แล้วแต่ แต่ว่าสิเอาอันนั่น สิเกี่ยวให้บัดนี้ สิเกี่ยวให้ลองเบิ่ง จังสิได้ฮู้นะ บัดนี้ต่อไปนี่คันมันคันแม่นเพิ่นกินให้นั่น ก็สิมา มาเกี่ยวไปให้กิน มาเกี่ยวนี่แหละให้กินอยู่นี่แหละ สิลองเบิ่ง มีตาถูเล่น สิดันต้นไม้เด้อ มีตาถูเล่นอย่างเดียว บ่แตะให้ดอกพี่น้องเลย บ่แตะต้องให้ดอก มักคักแล้วก็ได้ถูต้นไม้ หญ้าท่วมปากอยู่ก็บ่กิน ถ้าพิสูจน์เบิ่งบัดนี้สิเกี่ยวหญ้าไปให้กินเพิ่นสิกินให้บ่
อยากให้กินก่อนอยากให้กินก่อนก็ได้จ้าเราบ่หนัก
แล้วไปแล้ว ยายเตี้ยขนหญ้าไปกินแล้วก่อน โอ้ ยางยางฝ่าวเลย เพิ่นอิ่มแล้วตอนแล้ว เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นยางยางฝ่าวเลยยาย เพิ่นสิฝ่าวไปกินหญ้าอยู่ทั้งหลังเพิ่น โอ้ย จังสี่ก็สำบายไปแนวหนึ่งเลยพี่น้อง ดีดีดี คนมัวลำบากเลยคนยาก เสียน้ำมันเสีย ค่ารถใส
มาหอดห่มมาหอดหม่องพักแล้วตาก็สิได้เอาหญ้าลงให้ยายเตี้ย หลังที่ยายเตี้ยได้แบกหญ้ามา โอ้แล้วก็ว่าโอ้ยซำนี่บ่หนักย้อนดอก บ่หนักย้อนดอก มื้อหลังแบกมาอีกก็ได้แล้วว่า เอออ้าวเรียบร้อยไปเขาโฮมบานโอ้มากินน้ำบ่ได้ กินน้ำอาบน้ำซะก่อน เอาตักยายตักตักน้ำอาบเลยยายห้อนเด็ด ตักน้ำอาบ ตักยายตัก ตักหัวอาหารจังว่ากัน ยายเตี้ยว่ามาหอดแล้วรางวัลเด้อรางวัลเด้อ รางวัลคือหัวอาหารเด้อยายเตี้ยว่า ตักยายตักอาบน้ำก่อนยาย อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเจ้าบ่อาบน้ำเจ้า ห้อนแดดเด้ เอาตักน้ำเร็วตักน้ำเร็ว บ่ บ่ตักดอกถ่ายพอ เอาให้ ถ้ากินน้ำสายยาง น้ำกะละมังเราบ่มากินดอกเราย่านโสกปรกขันน้ำสายยางเราจังสิกิน เราสะอาดแท้ๆเด้ ยายเตี่ย สะอาดแต่ชอบสกปรกว่าสัน บัดโกยขี้ดินอาบนั่นนะ ยังห่วงหัวอาหารอยู่ อยากกินหัวอาหาร ขันมาหอดเร็ว เบกหญ้าได้เลี้ยวเลี้ยวมาเลยฟ้าว ฟ้าวหลาย ฟ้าวมักกินหัวอาหาร น้ำคือไหลเบาแท้ตา จังได กินน้ำอาบน้ำเขาห่มกินหัวอาหารบัดนี้กับพักผ่อน พักผ่อนทั้งสร้างทั้งคนในช่วงนี้ฮ้อนแดดหลาย เฮ็ดหยังบ่ทันได้ดอก แดดฮ้อนแห้ง ตักยายตัก ตักกินให้อิ่ม อาบน้ำให้เย็นเขาห่มพักผ่อน เที่ยงแล้วเด้ตอนนี้ ห่มกับมาหอดพอดีแล้ว กินน้ำยาย หิวน้ำเลยหอดเที่ยงแล้ว ออกตั้งแต่เก้าโมงแปดแปดโมงกลัวว่าท่านเก้าโมง คุณตาให้กินน้ำแล้วก็ออกไป แล้วก็หอดเที่ยงเขามา มาหิวน้ำพอดี มากินน้ำหลายยายเตี่ย